ครับ น้อยบ้านสวนฟาร์ม พามาหาเจ้าใส่ฮั้ว เจ้าใส่ฮั้ว เจ้าใส่ฮั้ว เจ้าใส่ฮั้วมีคอกแล้ว เจ้าใส่ฮั้วมีคอกแล้ว มันดื้อหลายครับ มาใส่คอกไว้ อย่ามาใกล้ๆนะ ไป นี่มาเอา นี่ นี่ เร็วๆ นี่ เร็ว มาไป เจ้าใส่ฮั้วมีคอกแล้วครับ เอาบาดแผลให้เขาเบิ่งนู่นนี่ แผลหายยัง เบิ่งเนาะ นี่ นี่ครับ ใหญ่แล้ว เจ้าใส่ฮั้วใหญ่แล้ว เอามีคอกแล้วครับ บ่มีคอกบ่ได้ ขี้ดื้อแฮง ไปหาขวัดนั่นขวัดนี่ เข้าไปหากินในเฮือนในซาน ปานเพิ่นบ่แม่นหมูนี่ นี่ นี่ แก้มนี่ แก้มตรงๆ นี่ แก้มตรงๆ นี่ หันมาทางไส้มึงนี่ เป็นไง เซาแล้วบ่มึงเนาะ ครับ ไส้เพิ่นนี่ เป็นแผลครับ ปุ้งออกมาคือเก่าครับ เพราะว่ามันใส่วางอันมันออกมาวางกระดูกข้างพอดีครับ มันทะลุออกมา นี่ตอนหยิบบ่กล้ายัดเข้าไปครับ ย่านไส้เพิ่นแตกครับ เจ้าใส่ฮั้ว เจ้าใส่ฮั้ว เนี่ยพี่ เนี่ยพี่ อ๋อ พี่ นี่หลายไหมเฮ้ย นี่มาเอานี่ เห็นไหม นี่ครับ ทางข้างเพิ่นนะครับ ปุ้งออกมาคือเก่าครับ ไส้เพิ่นปุ้งออกมาคือเก่า เพราะมันทะลุเนื้อวางอันข้างซี่โครงอะนะครับ ออกมาเนื้อวางซี่โครงมันขาด เลยทะลุออกมา บัดนี้ตอนหยิบนะ บ่กล้ายัดเข้าไปแฮงครับ ย่านไส้เพิ่นแตก เพราะมันยังอ่อนอยู่ครับ หมูก็ยังน้อย ตอนมันไส้ทะลักออกมานะครับ ก็เลยบ่กล้ายัดแฮง ย่านไส้เพิ่นแตก ก็เลยปุ้งอยู่จั่งซี้ครับ ปุ้งน่ะก็คือไส้เพิ่นดันออกมาครับ หายแล้วครับ แผลหายแล้ว ใหญ่ขึ้นพร้อม อ้วนขึ้นพร้อม มีคนจองแล้วนี่ครับนี่ มีคนจองแล้ว ไอ้ใส่ฮั้ว ใส่ฮั้วมีคนจองแล้วนี่ เจ้าน้อยก็ได้ไปอยู่นำเขาแล้วครับนี่ บ่ต้องมาขี้ดื้อ เจ้าน้อยก็ได้ไปอยู่นำเขาแล้ว ตรงแก้มนี่ แก้มนี่ออกแล้วนี่ นี่ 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 ไอ้ เจ้าใส่ฮั้ว <laughs> ลาเอฟซีนู่นนี่ ไป จ้องเบิ่งหยังเด้นี่ เนี่ย ขอบคุณครับ มาบ้านสวนฟาร์มครับผม สวัสดีครับ